ฝนตกตกว่างนี่ค่ะพ่อแม่ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานกันสักนิดนะว่าอยู่ในห้องกันทำอะไรกันอยู่ค่ะมีการแจ้งเตือนนะคะจากสมาคมกัญชาภูเก็ตค่ะให้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการควบคุมกัญชาอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อป้องกันเด็กและเยาวชนหลังจากที่ครม.เนี่ยมีการอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงนะคะกำหนดเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดป้องกันและคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กจากการใช้ใบท่อมกัญชาและกัญชงค่ะ
อืม ค่ะ อืม
โดยนายปูนวริศว่างพัทราวานิชนะคะนายกสมาคมกัญชาภูเก็ตได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสมาคมกัญชาภูเก็ตเนี่ยมีสมาชิกผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์กัญชาในจังหวัดภูเก็ตประมาณ 300 ถึง 400 คนเลยทีเดียวมีการดำเนินการนะคะตามกฎหมายโดยไม่จำหน่ายกัญชาให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีรวมไปถึงสตรีมีครรภ์ค่ะไม่ขายกัญชาที่ไม่มีใบรับรองของผู้ผลิตและไม่มีใบอนุญาตรวมไปถึงมีการรณรงค์นะให้ฟาร์มกัญชามีการเรียนรู้และก็พัฒนาเพื่อให้ฟาร์มไปสู่มาตรฐานสากลค่ะพัฒนากัญชาให้มีศักยภาพในระดับอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนสอดรับกับที่ทางคณะรัฐมนตรีค่ะได้มีการอนุมัติร่างกฎหมายคุ้มครองเด็กที่เสี่ยงทำพิษจากการใช้ใบท่อมกัญชาและกัญชงค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของฐานนายกสมาคมกัญชาภูเก็ตกันเลยสักนิดค่ะ
ค่ะ
ภูเก็ตตอนนี้นะครับมีใบอนุญาตที่ออกมาแล้วเกิน 1,500 ใบแล้วครับผมที่เปิดจริงๆเนี่ยอาจจะมีสัก 700-800 ล้านนะครับก็อาจจะมากกว่า 7-Eleven หรือว่ามากกว่าร้านชากาแฟทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นยิ่งสำคัญใหญ่เลยครับที่เราเนี่ยจะต้องร่วมกันผลักดันนะครับแล้วก็ปราบปรามในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะครับแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่ควรแล้วก็พัฒนาให้ไปสู่ระดับมาตรฐานสากลต่อไปครับผม
โดยกฎหมายคุ้มครองแดกที่เสี่ยงทำพิษจากการใช้กระท่อมกัญชากัญชงค่ะเพื่อป้องกันและคุ้มครองสวัสดิภาพแดกไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการใช้พืชกระท่อมกัญชากัญชงหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมในลักษณะเพื่อสันทนาการให้ถือเป็นแดกที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิดเพื่อให้เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองแดกพ.ศ. 2546 ได้มีอำนาจนะคะมีหน้าที่ในการคุ้มครองสวัสดิภาพของแดกที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิดดังกล่าว โดยจะมีการส่งตัวแดกข่าวสถานคุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าสถานพัฒนาและฟื้นฟูหรือว่ามอบตัวแดกให้แก่ผู้ปกครองหรือบุคคลที่ยินยอมรับไปปกครองดูแลป้องกันไม่ให้แดกมีพฤติกรรมเสียหายหรือว่าเสี่ยงต่อการกระทำผิดค่ะ
ค่ะทั้งนี้ค่ะหลังจากที่กฎหมายนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะคะทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะโดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะมีการดำเนินการออกระเบียบคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติเพื่อกำหนดวิธีการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่ใช้พืชกระท่อมกัญชากัญชงหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของพืชกระท่อมกัญชาหรือกัญชงในลักษณะที่เป็นสารเสพติดต่อไปค่ะอย่าว่างว่าทุกอย่างปลดล็อกแล้วเลยจะใช้กันตามอำเภอใจใครก็ใช้ได้อันนั้นก็ไม่ใช้นะคะเขามุ่งหวังว่าให้ใช้ในทางการแพทย์เป็นสำคัญค่ะ
อืม ใช่ แล้วก็ต้องเตือนบุตรหลานให้ดีๆนะคะเพราะว่าชายข้องเสพติดเหล่านี้ไปพอสมองทุกทำลายถ้าทุกทำลายแล้วจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องเฝ้าระวังดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ อ่า